ดีครับสวัสดีครับ บอกมินิเกมมาหน่อยครับ เอามินิเกมอะไรดี บอกมาหน่อย นะครับ บอกมาหน่อยครับ มินิเกมอะไรครับผม อืม โอเค มินิเกมอะไรดีครับ บอกมาหน่อย บอก ไอ พี มันก็ได้นะ ไปหาเอาเองนะครับ ก็ผมก็มี เอ่อ เซิร์ฟเวอร์ไม่ค่อยมากอะนะ ก็ใครอยากได้ เอ่อ เซิร์ฟเวอร์ดีๆครับ ก็ ก็ไปหา ไอ พี มาให้ผมหน่อยครับ ผมว่าเขาน่าจะทำได้นะ เอาฆาตกรครับ เอา ไอ พี ไหนอะเอา เอา เอา ไอ พี เดิมไหม เอา เอาใครครับสีป่ะ เนี่ย อันนี้ก็หาย หาย อ๋อนี่ไง เอานี้ป่ะ อันนี้ป่ะครับ อันนี้ก็ murder นะ อันนี้ก็ murder เหมือนกัน เอาฆาตกร อันนี้ อันนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวก่อน แป๊บแป๊บ ผมเบื่อกับคายครับสี่แป๊บ ขออภัยกับคำหยาบแป๊บ เปิดขึ้นมาก็คำหยาบแล้วนะครับ ไม่อยากพูดเลย ติดปากแล้วนะครับ d d n s dot net murder murder สี่ดิ เออ murder สี่ ตึ๊ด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 นี่ มาดูกันซิว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็ผมได้ยินมาจากคนใดคนหนึ่งอ่ะ ผมก็บอกว่าผมมีนะ แต่ผมมีไม่เยอะไง เนี่ยผมบอกแค่เนี้ย อันนี้ก็ อันนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ฆาตกร ตอนนี้ก็เมื่อกี้ครับ ทำไมมันหลุดอะเหรอ เครื่องผมอะ มันดับเองแบบดับ แบบดับอะ เข้าใจไหม เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เอาเออเลยละ ผมไม่ชอบเลยเนี่ยนะครับ ทับ register จี ที เอ แฟน ที วี หนึ่งสองสาม เอา แป๊บครับ แป๊บหนึ่ง password to chat เอาผมก็บอกไว้เมื่อกี้นะ ทับ login ไม่มี login อีก ทับอะไรวะ นี่มันอันนี้บังนี่บัง ทับ register ไง ก็ทับ register ไง แล้วก็อีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เนี่ยไม่ได้อีกละ บอกวิธีการสมัคร เอ่อคายครับสี่อะบอกเลยครับ วิธีการสมัครคายครับสี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูเองก็แล้วกัน อย่าด่านะ ผมแค่เป็นเฉยๆครับ สมัครไม่เป็น เนี่ยผมก็บอกแล้วว่าผมสมัครไม่เป็น แต่เข้าได้ ที่ผมหาเพลงที่ยูทูบเบอร์ชอบใช้อ่ะ คายครับ สี่ ไม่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 ใช่นี้ สอนสมัครโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะนะ สอนสมัคร เซิร์ฟ เซิร์ฟเซิร์ฟ เซิร์ฟไมครับ คายครับ สี่ มือถือ โอเค นี่ไง อันนี้ใช่ปะ มันก็สมัครเหมือนกันนี่นะ โอ้ย intro น่ารำคาญชิบหาย
แต่ทุกท่านเลยนะครับที่ก็ลองดูคลิปนี้อยู่นะครับวันนี้ก็
ผมว่าจำเป็น
อยู่กับผม
นี่ไงดูว่าละ มันต้องมีอะไรอย่างเกิดขึ้น สอง กดเข้าไปปุ๊บ มันก็เหมือนกับคายครับนั่นแหละ เดี๋ยวผมเริ่ม welcome นะ เดี๋ยวกันนะนะอ๋อ โอเคครับ รู้ละนะครับ มันทำยังไงนะครับ โอ้โห ยังง่ายอ่ะ เออโอ้ย เออ ที่จริงแล้วผมมี play magician game นะ net ด้วยนะ มีนะ play magician game อ่ะ อืม อันนี้อ่ะ เนี่ยไม่ใช่ละคนนาน คลายครับสองดีกว่านะ คลายครับสอง dot d d n s dot net dot net ดิ dot net แล้วก็ต้องเปลี่ยนให้เป็น murder สองอีก ชีวิต โอเค เข้าไปเลย ผมกลัวมันจะ สวัสดีคนดูอีกท่านหนึ่งนะครับ อืม เอาเหลือหนึ่งคนละ ชิบหาย แตกต่างแล้วเนี่ยเซิร์ฟเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ปังคอย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เรียบ ไหนลองพิมพ์หน่อยดิ โอเคครับ สมัครเสร็จแล้ว มา กว่ากูจะสมัครเสร็จ ชิบหาย อย่างนานนะครับทำไม skin มันผมเยอะจังเลยวะเนี่ย เนี่ย skin เนี่ย เนี่ย ไอ้เหี้ยอย่างเยอะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเล่นฆาตกรกัน ฝั่งนี้มีอยู่ฝั่งนี้มีมีอยู่ เหมือนจะไม่มีใครเล่นนะฝั่งเนี้ย มาใครมันจะไปเล่นเหรอ มันอยู่ไกลขนาดนั้นอ่ะ โอเคเซิร์ฟนี้มีคนเล่นอยู่นะเฮ้ยอันนี้นี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่เอาไม่เอา โอเคครับเรามาเอาเซิร์ฟไหนดีวะที่มันมีคนเล่นเยอะๆมันไม่มีคนเล่นเลยเนี่ย กดเข้าไปเล่นหน่อยแม่รู้ว่าคนจะเล่นเซิร์ฟไหนเยอะสุด นี่ครับอันนี้หนึ่งครับหนึ่งครับ อันนี้หนึ่งครับอันนี้หนึ่ง อ๋อ กดครับ ไปครับสองเลยสองเลย อ๋อนี่ไงสองอ่ะเอากูไปอีก โอเคครับอืมมาแล้วครับอืมท่านผู้ชม ผมบอกว่าอันนี้เป็น murder เนี่ยครับ ถ้ามันไม่ใช่ตบหัวเลยครับ ไปหามาขนาดนั้น เซิร์ฟ murder ฆาตกรมันก็เหมือนกันนั่นแหละ murder ก็คือฆาตกรนี้อย่างเนียนอ่ะ เนอะ สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีเอออะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับ ผมให้เป็นแอดแล้วนะ ผมให้เป็นแอดแล้วนะอย่างงอนนะครับผมให้เป็นแอดแล้ว ไม่ต้องห่วงอุ้ยเฮีย กูได้เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ อะไรก็ไม่รู้นะครับอ่านไม่ออก แม่งกูจะ พยายามฆ่าอุ้ยมาตามกูทำไมเนี่ย โอ้ เนี่ยผมได้เป็นโฟ negative นะครับคือมันจะมีอันนี้เอาไว้ปาหิมะใส่ ไม่ใช่ละคนละอันคนละอัน ระวังเอ้าเออครับเออ โอ้นี่ไงปาหิมะไปฟิว ฟิว ปิ้วไปเนี่ยนะครับก็จะปาหิมะไป คือถึงแม้ว่า ฆาตกรโรคจิตอืมครับ คือถึงแม้ว่าผมจะเป็นเนี่ย แต่ยังไงอ่ะ ผมก็ต้องหนีอยู่ดี นะครับหนีฆาตกรไปด้วยฆ่าใครก็ไม่รู้ไปด้วยนะ โอเคอันนี้อันนี้ประตูปิดประตูปิด นี่ไอ้เหี้ยยังไม่เนียนอ่ะเนี่ยย่อลงไป แค่เนี้ยก็สุดยอดแล้ว อืมอืมมันอาจจะไม่มันว่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ไงไอ้เหี้ยนี่ murder ไอ้สัตว์ เนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ไอ้เสื้อไอ้เสื้อไอ้เสื้ออะไรนะไอ้เสื้อเนี่ยไอ้เสื้อ เดี๋ยวก่อนนะทำเมื่อกี้เมื่อกี้ผมลอยนะเมื่อกี้จำได้เมื่อกี้ผมลอย ไอ้เสื้อฟ้าไอ้เสื้อฟ้าเป็นนะไอ้เสื้อฟ้าเป็น ผมโปรโมท channel ให้ไหมก็ได้ครับแล้วแต่ครับตามใจครับ อืมนี่ไงกูว่าไอ้เสื้อฟ้าเป็นครับ ระวังหน่อย กูเป็นโฟน negative กูต้องมาฆ่าไอ้เสื้อฟ้าอยู่เดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ครับไม่ไม่ no way จักกันแล้ววันนี้ไงไอ้เสื้อฟ้าน่าเป็นเนี่ยเนี่ยฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยเนี่ยฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยฆ่ามันฆ่ามันเฮียฆ่ามัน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 ตาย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  เรียบร้อยชนะแล้ว ผมว่าแล้วไอ้เสื้อฟ้าเป็นครับ sub ขึ้นมาหนึ่ง sub ขอบคุณครับ นี่ไง เย้ผมฆ่า murder ได้แล้ว เดี๋ยว ไม่โอเค เรียบร้อย ฆ่า murder ได้หนึ่งโคตรดีใจอะไรครับหึ อะไรโคตรดีใจ อ๋อหมายถึง sub ขึ้นหนึ่ง sub เหรอ เอออืมทำไมมันไม่มีคนเล่นเนาะเขาไปเล่นทางนู้นกันหมดเหรอ มันเปิดใช่ไหมน่ะมันเปิดนะเฮ้ยอันนี้อันนี้นี่ มาเลย เกมกันนะเริ่มเฮ้ยทำไมมันมืดจังเลยวะ สำหรับผมมันมืดตอนที่ผมเล่นเนี่ยเดี๋ยวเปิดแสงก่อนเปิดแสงก่อน แสงผมเปิดเต็มแล้วนะยังมืดเลยอะ หรือว่าผมไปปรับไบไบเดตวะ แต่แบบผมขอไปดูใบใบโอ้ช่างมันเถอะนะครับ เออผมจะไม่พยายามพูดมากก็แล้วกัน brightness ผมปรับห้าสิบผมว่าละ นี่ครับอาจจะเห็นสว่างเยอะกว่าเดิม ขอผมได้เป็น murder สักครั้งหนึ่ง four negative อีกแล้ว ไม่ คือมันไม่ใช่ four negative ครับคือผมได้เป็นไออันที่ได้ถือนี่อีกแล้วครับไม่รู้เป็นอะไรครับโชคดีนะครับ อ่านกูว่าละ ไอสัตว์ โอเคครับขึ้นมาได้เป็น four negative แล้วก็ตายแล้วนะครับ ที่จริงแล้วมันเขียนว่า detective with นะครับ detective อะไรเนี่ย แบบว่าปกป้องคุ้มกันอะไรสักอย่างนี่แหละครับ มั้ง มั้งนะ เนี่ยมันจะมองหน้านะคะเราครับเนี่ยเนี่ยมองหน้ามองหน้าเลือกมองหน้าเลือกเนี่ยเนี่ยครับขยับได้ด้วย อย่างเท่แล้วก็ อันนี้เป็นเอออยากเล่นเวทบอลครับเดี๋ยวผมเล่นให้ครับเดี๋ยวขอเล่นไออันนี้อีกตาหนึ่งนะครับ อ่า อย่าอย่าลืมกดไลค์นะเข้ามาแล้วอ่ะเออ เป็นแอดก็ต้องกดไลค์ด้วยอันนี้อันนี้ห้าคนห้าคน เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นยี่สิบคนนะเอาคุยลืมไปเนี่ย ดันเดิมอีกแล้ว หวังว่ากูจะไม่ได้เป็น four negative อืมอย่าให้เป็น four negative ได้เลยก่อน ไม่เอาดีกว่า อ๋อแล้วคุณจะเอาเซิร์ฟไปเลยอ่ะ อันนี้ murder นะอันนี้อันนี้ murder เดี๋ยวก่อนนะเนี่ยผมจะกับดักหลอกควายนะเนี่ย มันคือกับดักที่เวลาเขากดนี่ปุ๊บอะ มันจะเกิดปรากฏการณ์พื้นหายครับ หรือเปล่าไปหนึ่งไปหนึ่ง four negative เนี่ยมันเปิดไม่ได้แต่ตอนนั้นผมเห็นมันเปิดนะไอ้ห่าไอ้หานั่นเป็นนะครับเนี่ยไอ้นู่นอ่ะไอ้นู่นเป็นแน่ๆครับผมเห็นแล้ว ถือมีดต่อหน้าต่อตานะครับ นั่นไงไม่ต้องมาเนียนไม่ต้องมาเนียนกูหนีไม่ได้กูหนีไม่ได้หนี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 ไปหนีไปหนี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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนีวะไอ้เหี้ยหนีดิเออ ใครอยู่ก็บ้าละนะครับ ที่จริงแล้วผมน่าจะไปเอาแบบ skin ที่มันเนียนๆอ่ะแบบ skin แบบ skin ไม้เนี่ยแล้วก็ผมเอาก็เอามาซ่อนที่ไม้เนี่ยนะครับ นี่อย่างเนียนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ มันมีได้ไงวะอุ้ยซ่อนซ่อนตรงนี้อย่างเนียนอ่ะนี่ กูรอดได้แน่ มึงตายแน่ๆแค่นี้ผมก็รอดแล้วแบบชิวๆสบายๆ easy easy นะ อะไรมีคนไม่ใส่เลยเสื้อเสื้ออะไรวะเดี๋ยวว่าต้องอ่านอ่านทัน เสื้อสายไฟเป็นฆาตกร โอ้โหไม่ได้แตกกูหรอก กูอยู่ตรงเนี้ยใครมันจะมาฆ่าได้วะเออ เออนะก็คิดแบบนี้เอาเอาไปแล้วกันเนี่ยกูกูอยากไม่ตกนะถ้ากูตกเนี่ยคือกูตายเลยไอ้เชี่ยนะกูว่าได้สัตว์ What the fucking โอเคครับเดี๋ยวเรามากันเลยครับ นายครับอะไรครับ อะไรครับมีอะไรครับ มีอะไรเลยครับ ดัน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  เดี๋ยวให้ ไอ พี จะเอา ไอ พี เลยเหรอ ไอ พี สกายวอลเหรอสกายวอลผมก็มีนะ มีนี่อยู่ มีทั้งเบสบอลทั้งสกายวอลแต่จะเอาอะไรก็แล้วแต่เอากูเผลอเยอะ เป็นหนึ่งวันนึงเผลอกดเข้า แบบนี้มันต้อง ทับ ลับเบโอเค เดี๋ยวให้ ไอ พี เหรอ ไม่ได้แล้วมั้ง ทำไมคนดูหนึ่งคนนะ อะไร การ์ตูนออนแอนออนเด้อก็ได้ครับ อะไรวะ P E M C C in port หนึ่งเก้าเจ็ดสามเก้ามันได้จริงเหรอครับ นี่คือเมื่อกี้มันหลุดนะเกิดการกระตุกเรียบร้อยนะครับ มาแล้วสวัสดีครับ อย่าลืม จะได้แบบดีหน่อยนะครับ อะไรนะผมยังไม่ได้ทำใส่ ไอ พี เลยเลย ไอ พี มันจะได้จริงเปล่าเนี่ย โม้นะ p e m c c in นะ แน่ใจ โอเค p e m c โฟร์ in แบบนี้เหรอ แล้วก็ หนึ่งหกเจ็ดสามเก้า โอเค หนึ่งหกเจ็ด สามเก้า เซิร์ฟเวอร์ก็ อะไรดี ว่าอะไรไม่รู้ว่าเซิร์ฟอะไรไม่รู้นะครับ ปุ๊จุ๊บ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  ก็ต้องขออภัยที่แบบเครื่องมันดับเองครับ สุ่มแอดนะครับสุ่มแอดสุ่มแอด สุ่มแอดนะครับสุ่มแอดนะครับ ตอนนี้ก็ผมเนี่ยรับแอดไปแล้ว แต่กิ้วที่สุดในโลก ก็แอปสุ่มผู้โชคดีครับแล้วก็เริ่มสุ่มผู้โชคดีกันเลยครับ ไม่ครับโนยจะกันแล้วนะครับ ใครครับบอกมานะครับบอกมา เอาเป็นเอ่อ จี ที เอ Sand ก็คือผมเองนะครับ จี ที เอ Sand ที วี โอเค ก็แค่ลองมาสุ่มมั่วๆครับ ก็เริ่มสุ่มผู้โชคดีกันเลยครับ รีวิว เอ็กซ์ เอ็กซ์ ครับ อือหือ นี่เป็นอีกแล้ว เย่ขอแสดงความยินดีกับรีวิว เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะ มา มาเริ่มสุ่มกันต่อเลย ครับ สวัสดีครับ ทำไมมันมีแต่แอดมาวะ คนอื่นมันจะไม่มีเลยเหรอ ครับ มาแก้ไขรายชื่อก่อน ผมจำชื่อได้แบบ เดี๋ยวก่อนนะ จำชื่อไม่ได้ Rocket โอเค Rocket นี่ครับ Rocket โอเคเอื้อเอื้อ Rocket โอเค Rocket เราแค่มาสุ่มเฉยๆครับ สุ่มมั่วๆเนี่ยครับ ไป นี่ อ๋อ สุดยอดสุดยอดต่อแป๊บ สุ่มอีกหนึ่งคน ไป เอ็ม อาร์ ซี มันเป็นกูเลยนะเอามา ไป Rocket ซ้ำอีกละ ใครครับ ผมอยากจะให้เป็นแอดนะเข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจไหม ว่าผมอยากให้คุณเป็นแอด ใครอยากเป็นแอดตรงเนี้ย มันมีแต่คนเป็นแอดอ่ะ อืม แล้วก็ได้เป็นแอดหมดแล้วอ่ะ ใครบ้างเมื่อเข้ามาใหม่อ่ะ อุ้ยจะอุจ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 ุเราด้วยได้ครับ ไอแจ็คกิ้งอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องมาสุ่มกันก่อนนะ ว่าใครจะได้เป็นนะครับ ผมจะให้โอกาสสามรอบนะ ถ้าเขาไม่ได้เป็นก็หมดสิทธิ์ไม่ใช่ละเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูชื่อแบบไออะไรนะไอโอเค เราเขียนแค่ไอก็พอละนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไอในสามรอบนะครับ ถ้าคุณไม่ได้เป็นคือหมดสิทธิ์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่บอก นี่ได้ชื่อผม มา อีกอันนึง ครั้งหนึ่งมา อืม โอเคครับ โอเคนะ โอเคนะ ใช่ครับ แป๊บนะ เดี๋ยวผมให้เป็นนะ ให้เป็นแน่ๆครับ ไม่ต้องกวง ไม่ต้องกวงเลยอะไม่ต้องห่วงครับ เออ เนี่ย มาถึงหน้านี้อีกละ ไอ้หน้าที่กูไม่ชอบที่สุดในโลก แม่งกดยากที่หาย กว่าผมจะได้อะดูเลย สิบกว่านาทีอะนะครับ ช่องของฉัน กดเข้าไปที่ช่องของฉันเลยครับ กดเข้าไปครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะให้คุณรอประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ นะครับ ขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ไปหาที่ผมกำลัง live stream เนี่ย เนี่ย รับแอดสุ่มครับ คลิกเข้าไปเลย มั้ง เนี่ย ขึ้นหน้าแบบนี้เฮ้ย คราวนี้เร็วกว่าป่ะ เฮ้ย สุดยอด สุดยอด แล้วก็มาดูนี่กัน รีบๆหน่อยครับผม นี่ คนนี้ใช่ไหมครับ ไอแจ็คกิ้ง โอ้ย อย่ามาพึ่งนี่ ไอแจ็คกิ้งครับ แน่นอนครับ ให้เป็นแน่ๆนะครับ ไม่ต้องห่วง กดเข้าไป แล้วก็ เดี๋ยวก่อน กดเข้าไป เพิ่มผู้ดูแลนะครับ เรียบร้อย ครับ เป็นแอดแล้ว เอออย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ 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 เยี่ยม กดไลค์ โอเค กดไลค์แล้ว สองคนเหรอ สองคนจะดูขนาดนี้เหรอ ทำไมตรงนี้มันเขียนว่าหนึ่งคน โอเค stream เริ่มเมื่อสามนาที ยี่สิบสามนาทีเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ย ใครอยากมาเป็นแอดก็มาเป็นได้นะครับ อืม ไม่ต้องห่วงหรอก ใครเป็นก็พาไปได้นะครับ ไม่มีใครแล้วเหรอ ไม่มีเหรอ อืม ผมอยากสุ่มแอดแบบ อยากให้คนมาเล่นเยอะๆมันจะสนุกดีนะครับ ไม่นะ เรามาวันนี้เพื่อมาสุ่มแอดนะ ไม่ได้มาเล่นอะไรเลยนะครับ ไม่ได้มาเล่นหาเหวอะไรเลยนะครับ